วันนี้จะแยกช้างกันนะจ๊ะ ทุกท่านมาดูกันเลย เดี๋ยวเราจะไปแยกช้างน้อยช้างน้อย อย่าลืมแวะชมกันนะจ๊ะ กราบสวัสดีครับ ผมน้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแยกช้างแม่นี้นะครับผมก็ ช่วงนี้ ช้างกำลังมาครับ ก็แม่นี้ก็จะมีต้นลูกนะครับ ที่บางท่านได้สั่งจองกับผม บางท่านก็แคนเซิลไปก็ไม่เป็นไรครับเพราะเนื่องจากเอ่อเราเปิดจองตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับ ก็มีภาวะที่ราคาที่ช้างเขาสวิงนะครับ ก็ ช่วงที่แล้วราคามัน drop ลงมาจนถึงต้นปีครับ แล้วก็เอ่อ เราจะข้ามเดือนมกราไปเข้าสู่เดือนกุมภา ผมรับประกันเลยครับว่าฝนแรกตกลงมา ช้างจะกลับมาร้อนแรงมากๆครับผม อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะทำการ เอ่อ เอาดินออกจากกระถาง เอาต้นออกจากกระถางนะครับผมวันนี้ก็เราจะมีกระถางไซส์นี้นะครับผม โอ้ยหนักยกไม่ไหวครับ ช้างแม่นี้สูงเมตรกว่านะครับผม ช้างแม่นี้สูงเมตรกว่า แล้วก็แม่นี้ผมไปประกวดที่ เซ็นทรัลนครราชสีมาก็ได้รางวัลที่สองมานะครับผมก็ แพ้ตำหนิครับ <laughs> วันนั้นไปใบเป็นรูครับผมใบเป็นรูนะครับผม ตอนนั้นฟอร์มสวยกว่านี้ครับ ตอนนี้น้องหาแสงครับผมวาง ไม้ยัดกันเนื่องจากว่ามีทั้งพวกโคโลคาเซียใบใหญ่มันมาบัง แล้วก็พวกหูลงโหราบังยัดกันเป็นป่าอเมซอนเลยนะครับ ก็ น้องก็จะเอียงไม่สวยเหมือน เมื่อก่อนนะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยผมจัดมีให้พื้นที่ที่เขาได้รับแสงอย่างพอเพียงเขาก็จะ สมบูรณ์แข็งแรงโต แล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาตรงนี้ได้ครับ ทุกวันนี้ เอียงอย่างนี้เลยครับผมหาแสงนะครับผมอ่าแต่พอแสงเยอะเกินไปก็จะมีปัญหาเรื่องใบไหม้บ้าง เพราะว่า ถ้าเป็นพื้นใบที่เขาเป็นแบบ อย่างเงี้ยครับจะเห็นรอย เอ่อเนี่ยครับเริ่มเริ่มไหม้ครับตรงนี้ก็คือเหลืองจนไม่มีเขียวปนนะครับ ก็จะมีปัญหาครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมา แยกลูกช้างกันเลย ผมก็จะตกดินออกจากกระถางนะครับในการแยก โอ้ยหนักมาก นี่นะครับ โอ้ยหนักมาก เวลาเคลียร์ดินทุกครั้งเราจะได้สิ่งนี้กลับมาครับ ไข่ช้าง นี่นะครับเพื่อนๆก็เวลารื้อช้างครับ ข้อสำคัญอย่าลืมนะครับ เก็บผลผลิตที่เป็นไข่ไปด้วยนะครับผมอันนี้ร่วงกระดินเยอะมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะตามเก็บก่อนนะครับเนี่ยก็ เนี่ยฮะ นี่ก็ไข่ครับ แล้วก็บางฟองนี่งอกแล้วนะฮะ นี่ก็ไข่นะครับผม นี่ก็ไข่นะครับผม เยอะนะฮะ นี่นะครับก็ ลากช้างผมนะครับ ยาว <laughs> เอาที่ปลายสุดนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเซน นะครับ เนี่ยเนี่ยปลายสุดอะลงไปถึงดินอะ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนม้วนๆกันอยู่เนี่ยครับ มีรากเน่าบ้างอะไรบ้างก็ ถึงเวลาเคลียร์เขาด้วยนะครับ เพราะว่า บางอันก็ยาวบางอันก็เสียบางอันก็เน่าแล้วก็ พวกเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะฮะอันนี้เห็นหรือเปล่าครับเนี่ย เป็น เนี่ยครับ เป็นไหลใหม่ที่ออกเป็นไข่นะครับ ก็มีปนๆครับ แล้วก็ไข่ร่วงในดินนี่เยอะมากครับ เดี๋ยว ผมขอ ผมขอตัดแบ่งหนอก่อน แล้วก็ ป้ายปูนก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยเคลียร์ไข่จากดินอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวป้ายปูนมันแห้งกันพอดีครับ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วไม้จะได้ไม่ชะงักด้วยผมก็ใช้ อาวุธตัวเดิมผมครับ มีดใหญ่ มีดเล็กๆไม่ใหญ่ๆเท่านั้นสำหรับผม แม่นี้ก็ จ่ายลูกมาลากไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ สงสัย แซะเสร็จต้องอบนะครับผม ดูทรงละ ลากติด ลากติดกับตัวหน่อใหม่ครับ ไม่เยอะเลยนะครับ แต่ละต้น อันนี้ก็จะมี หน่อเล็กติดอยู่กับแม่ครับ ทิ้งไว้นะครับ มันไม่มี เอ่อ มันไม่มีรากครับ มันขึ้นไม่ได้หรอกครับ เอาไปก็ตายครับผม โอ้ผมแซะไม่สุด เดี๋ยวโชว์ แคะมามีหลายหน่อครับ หน่อนี้ก็ ราก รากยาวเป็นแขนนะครับเนี่ย รากยาวเป็นแขนนี้ของ คุณพี่อุไรที่เขาสั่งจองไว้ เดี๋ยวผมก็จัดการทำให้นะครับ ก็ ต้นสูงสัก น่าจะเกินหกสิบเซนแล้วครับเนี่ย น่าจะเกินหกสิบเซนนะฉ่ำไว้ให้นะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็เหลืออีกสามหน่อ นะครับ ลายจัดๆทุกต้นนะครับ ก็ เนี่ยฮะรากมีครับ แต่ว่าไม่รากไม่ดกเท่ากับอีกแม่หนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ แต่มันหน่อโตไวผมไม่รู้เหมือนกัน อีกอันนึงหน่อรากเยอะแต่หน่อโตไม่ไว แต่อันนี้หน่อโตไวแต่รากยังไม่เยอะแสดงว่า อายุเขาไม่แก่จัดแต่ จะว่าไม่แก่จัดก็ได้ไม่ได้นะครับ ก็ ดูไข่ฮะ แทงหน่อคาดินเลยครับผม เยอะครับ เดี๋ยวผมต้องรอเก็บไข่อีก เดี๋ยวผมป้ายปูนแป๊บนึงนะครับ มาเราก็ใช้ปูนแดงนะครับ ป้ายที่แผลนะครับ เพื่อ เอ่อ ยับยั้งพวกเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ที่จะเข้ามาทำร้ายต้นพืชเรา ไปก่อน พัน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  แม่นี้ ลูกเขาค่อนข้างจะโตไวนะครับ แม่เขาก็จ่ายไว แล้วก็สถิติผมก็คือ เอ่อสำหรับแม่นี้เองนะครับ ก็แยกหน่อไปแล้ว ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองวันนะสามสัปดาห์ครับ แทงหน่อใหม่เลยครับ ต้นแม่ แทงแล้วโตไวไล่กวดต้นอื่นเลยนะครับ ก็ คือเขาถูกแยกหน่อรอบที่แล้ว แยกหน่อช้ากว่าต้นอื่นครับ แต่ มา มาแค่หน่อไล่ๆกับต้นอื่นได้ครับ ไวมาก ความสมบูรณ์ความสวย ถือว่าอยู่ในชั้นอยู่ในขั้นโอเคเลยครับ ก็ เหมาะสำหรับตั้งแม่ครับ ให้ผลผลิตโอเคนะครับ ไข่ก็ไม่น้อย ลูกก็ ยืนเฉลี่ย สามสี่ ครับผม เคลียร์หน่อแต่ละครั้งก็ยืนเฉลี่ย สามสี่ ต้นได้ ประมาณ สี่ ต้นนะครับ สี่ ต้นต่อครั้งก็ถือว่าไม่ไม่ขี้เหร่นะครับผม แล้วเขาจ่ายจ่ายลูกประมาณ สี่ แล้วเขาได้ ได้เปรียบตรงที่ว่า ถ้าจ่ายแค่สี่แล้วเขาโตไวครับ เราแยกหน่อหน่อโตไวด้วยครับ แล้วก็ ความเสียหายของหน่อก็น้อยครับผม เมื่อเทียบกับแม่อื่นนะครับผม เอาความสวย เอาความแข็งแรง การเจริญเติบโต มาหักลบกลบหนี้กัน แม่นี้ผมถือว่าเป็นแม่ที่ ที่ผมมีนะครับ เป็นแม่ที่ผม คิดว่ามันเจ๋ง เจ๋งสุดละ ในการในด้านการให้ผลผลิตการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็การเลี้ยงดู เจ๋งสุดเลย เพราะผม ปาดปูนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเคลียร์ไข่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาแม่พักไว้ก่อนนะครับ การพักไม้ผมผมจะ ปาดปูนเสร็จแล้วผมก็จะใส่ถุงไว้ก่อนนะครับ ให้ปูนเขาหมาดๆนะครับ แล้วค่อยเอาออกมาแล้วก็ ป้ายที่ไข่จองไว้ผมก็ใส่ไว้ในถุงเพื่อกันลืมนะครับผม แป๊บเดียวครับ ปูนไม่ต้องแห้งสนิทหรอกครับ แค่หมาดๆขอเวลาเคลียร์ไข่ก่อน มาเดี๋ยวผมพาทุกท่านมาลุ้นในการเคลียร์ไข่กันนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวผมจะเคลียร์ไข่นะครับเพราะว่า มัน ร่วงเต็มเลยครับนี่ก็ได้ไข่อีกแล้วครับผมเนี่ย มี สำหรับช้างนะครับไอ้พวกไหลเนี่ยครับที่จะเกิดเป็นไข่เนี่ยได้ลุ้นนะครับที่มันจะงอก งอกได้ครับแต่โตไม่โต โตไม่โตอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าผมเคยเลี้ยงแล้วมัน มันฟิบลง โอ้ นี่ไข่อยู่ นี่เป็นไข่อยู่ข้างล่างดินนะครับดูมันจะงอกนี่ไข่นี่นี่ตัวไข่ เห็นไข่ใช่ไหมครับมันจะงอกงอกดูสูงยาวเป็นคืบครับ น่าจะตายน่าจะหักนะครับ ไข่เยอะครับ ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์นะครับแต่ระวังรากเน่าเหมือนผมนิดนึงครับช่วงก่อน เจอหนาวไปก็มีอาการเหมือนกันครับเนี่ยรากรากเน่าเยอะมากเลยครับ แต่ถามว่าตายไหมไม่ตายเพราะว่ามันจะมีสร้างระบบรากใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์แบบเป็นกิจลักษณะก่อน สงสัยต้องปูวัสดุปลูกให้โปร่งขึ้นนะครับ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้อีก มาครับเพื่อนๆนี้ผมก็ ทำการ เคลียร์ไข่เสร็จแล้วนะครับก็ได้ประมาณ เอ่อไข่ที่เป็นใบเต็มๆก็ประมาณสักยี่สิบฟองครับแล้วก็จะมีที่เป็นพวกไหลติดมาหน่อยครับประมาณสามอันนะครับก็ ยังรักษาสถิติที่ยืนอยู่บนยี่สิบฟองต่อรอบได้นะครับผม ก็ตอนแรกคาดหวังไว้ประมาณ สามสิบครับเพราะว่าแม่นี้ไม่ใหญ่แต่ว่าเอ่อมันมีปัญหาเรื่องรากเน่าไปหน่อยนึงครับแล้วก็ผมเห็นที่เป็น สภาพ เอ่อเหมือนไข่ที่มันเปื่อยตายไปครับ มันเป็นอย่างเงี้ยฮะแต่มันอยู่อยู่ก้นกระถางเลยนะครับอยู่ล่างสุดเลยครับก็ อาจจะเจอปัญหาว่าดันงอกไม่พ้นครับเพราะว่า เนี่ยฮะดูเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไข่ เขาจะดันจากข้างล่างขึ้นมาเขาก็น่าจะดันไม่พ้นแล้วเขาก็เน่าผมเห็นอยู่หลายซากนะครับดังนั้นก็ เอ่ออันนี้ส่วนหนึ่งไม่แน่ใจครับว่ามันเป็นไข่จริงหรือเปล่าแต่มันเป็นเปลือกที่เป็นยุ่ยเหมือนอารมณ์ที่แบบเคยเพาะไข่กระดาษไหมครับแล้วก็แบบอารมณ์ตัดหน่อไปแล้วแล้วเอาไข่ที่เหลือมาเพาะรอบสองอะครับผม แล้วมันเน่าครับอารมณ์นั้นเลยครับก็คือ มีแต่เปลือกแล้วข้างในไม่มีอะไรแล้วครับ ยุ่ยๆครับ ผมเห็นหลายอันเหมือนกันแสดงว่า เขาอาจจะ <laughs> ออกไข่ไวครับแม่นี้ออกไข่ไวมากแล้วมันออกเรื่อยๆครับทีนี้มันก็เลยขะชุดมั่วกันไปหมดแล้วทีนี้อันที่อยู่ล่างสุดเราไม่ได้เคลียร์มันก็ ก็จมลึกเพราะว่าก้นกระถางผมก็ ลึกเป็นฟุตนะครับลึกเป็นฟุต ดังนั้นก็อาจจะแทงไม่พ้นนะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งดังนั้นที่จริงช้างนะครับ ถ้ามันออกลูกไวเคลียร์ไข่ประมาณสักไม่เกินสามเดือน ต่อครั้งปลูกไปปุ๊บประมาณสามเดือนเคลียร์ผมว่า ไข่น่าจะได้ไข่ที่สมบูรณ์และโอเคอยู่ครับ แต่มันอาจจะมีรุ่นใหม่ที่เป็นไหลขึ้นมาที่ยังไม่เป็น ไข่เต็มใบนะครับ ผมไข่ยังไม่เต็มใบอย่าง อย่างพวกนี้ยังไม่เป็นไข่เต็มใบอย่างพวกนี้ฮะก็ ก็จะเป็นพวก ไหลๆอย่างไอ้เงี้ย ติดมายังเป็นไหลเล็กๆเงี้ยติดมาบ้างครับเนี่ยเป็นกับ เอ่อก็อย่าไปซีเรียสครับผม ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมอย่าไปซีเรียสครับสำคัญดูที่หน่อครับหน่อผมจะเน้นว่ามี อ่าต้นเล็กสุดผมจะให้มันกลางสามใบต้นใหญ่สุดมันจะกี่ใบก็ช่างมันดังนั้นก็คือ เอ่อเป็นปัญหาว่าบางทีคนจองผมแล้วได้ของช้าเพราะว่าผมรอน้องเขานะครับน้องเขาถ้าต้นสุดท้ายได้สามใบมาอะไรปุ๊บผมก็รื้อมานั่นนะครับต้นแรกปาไปห้าหกใบนะครับผม อ่าก็เป็นสไตล์ผมช้าหน่อยนะครับผมแต่ผมเน้นว่าออกมาแล้วมันต้องสมบูรณ์นะครับอ่าแค่มาแล้วโคนมันใหญ่นะครับแต่ว่าตอนแรกอาจจะดูสูงเกินกลางนิดนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงเขาปรับฟอร์มเขาเองนะครับอาจจะใบเสียเป็นใบแรกใบสองใบเสียไปปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นเขาจะตั้งฟอร์มเขาเดี๋ยวจะวางในพื้นที่ที่มัน มีแสงครับแต่ช่วงแรกเนี่ยก็จะไปยัดอยู่ในสุมทุ่มพุ่มไม้ให้รากเขาเดินดีก่อนครับพอรากเดินดีปุ๊บผมก็ แยกให้เขามีสเปซนะครับที่เขาสามารถกางแขนกางขาได้เดี๋ยวก็จะสวยเองนะครับไปต่อไปเดี๋ยวเราไป ปลูกแม่มันลงดินคืนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ mix ดินใหม่เพิ่มไปละเอาดินเก่าดินใหม่ mix กันเลยนะครับผม เพราะว่าคราวก่อนผมใช้ดินชุดนี้แล้วมันสาม week ออกหน่อเลยนะครับแล้วเดี๋ยว mix mix ของเก่าของใหม่ไม่ใช่หรอกขี้เกียจทิ้งนะครับผมเสียดายครับ ใส่พวกหินภูเขาไฟพวกเพอร์ไลท์ไปเยอะมันเปลืองตังค์ครับผมก็เลยเสียดายตังค์เอาอันเก่าอันใหม่ mix รวมกันไปเลยครับผมลองดูครับว่ารอบนี้ สถิติเก่าสามสัปดาห์นับจากวันปลูกแล้วออกหน่อเลย จะถูกทำลายไหมหรือจะช้าลงหรือจะไวขึ้นอย่างไรตามกันครับผม
มาครับ เมื่อกี้พอดี รูกระถางใหญ่มากครับ ก็ ใหญ่ประมาณ เกือบข้อมือผมครับรูใหญ่สุดของมันนะครับรูตรงกลางก็ถ้าที่หินภูเขาไฟน่าจะทะลุก็ต้องใช้มะพร้าวสับนะครับ ผมใช้มะพร้าวสับนะครับลองก้นบางๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวตามด้วยหินภูเขาไฟชั้นหนึ่งครับผม ลองไปได้นะครับ แล้วก็ผมเล่นหินภูเขาไฟเลยครับ ผมใช้หินภูเขาไฟนะครับใช้หินภูเขาไฟครับลองอีกชั้นหนึ่งครับผม ช่วยการระบายน้ำนะครับ ลงพื้นล่างนะครับผม แล้วก็ผมมาใช้ดินที่ผม mix ไปแล้วนะครับ เอาดินเก่าดินใหม่ mix กันเติมกันสารพัดสูตรสูตรเลยนะครับผมใส่เข้าไป มีมูลไส้เอ่อมูลไส้เดือนเพิ่มไปด้วยนะครับในสูตรดินผม วันนี้ก็ เตรียมครับเพราะว่าที่ต้องเอา มะพร้าวเอาหินในรองนะครับเพราะว่าบางช่วงช่วงแรกผมจะอัดน้ำเยอะหน่อยครับเพราะว่า ช่วงนี้มันร้อนครับผมอากาศร้อนมากครับผมต้องเติมน้ำเข้าไปเยอะหน่อยแล้วก็ ผมปลูกไปสักประมาณ เดือนหนึ่งผมจะย้ายลงเข่งใหญ่แล้วครับเพราะว่าผมจะสร้างฟอร์มใหญ่เพราะว่าตอนนี้ ใบโ โคนเขาเนี่ยแขนผมอะครับใหญ่อยู่นะครับเนี่ยดูยาว ยาวเมตรห้าสิบครับประมาณเมตรห้าสิบรากยาวสุดแล้วก็ม้วนๆไปก่อนนะครับก็เดี๋ยว อนาคตไปอยู่ในเข่งใหญ่แล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วผมตัด ตัดไล่ใบเลยก่อนเลยดีกว่าครับเพราะทุกท่านอย่าลืมตัดไล่ใบช่วยให้เขาลดการคายน้ำนะครับผม เดี๋ยว พอปลูกเสร็จเดี๋ยวลืมตัดอีกนะครับผมตัดไล่ก่อนเลยครับผม อันไหนมันไม่ สำคัญแล้วก็ตัดตัดทิ้งบ้างก็ได้ครับผม โอ้เสียดายมันจะใบสวยๆ นี่ดูสิใบสวยๆตัดทิ้งเฉย นะครับผมก็เหลือไว้สักประมาณเนี้ยพอให้รู้เป็นช้าง หรือเอาอีกสักหน่อยไหมใบมันสวยอะ ตัดใบนี้เหลือหน่อยเอา ไม่แคร์นะครับผมตัดเลยนะ ตัดไล่เลยนะครับผมไม่ไม่สนทรงนะครับผม ตัดเอาให้ว่าช่วยเขานิดนึงครับรากกับใบมันไม่ balance กันนะครับก็ ต้องตัดใบช่วยนะครับผมตัดออกไปสี่ใบครับผม นี่ก็เติมดินเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ครับเป็นปุ๋ยละลายช้า เขาแจกมาผมก็จะใช้นะครับ Fertilize นะครับผมของบริษัทเทพวัฒนานะครับผม ใส่ผมใส่ประมาณกำมือนึงนะครับผม โอ้ย ล้ม ช้างล้มช้างล้มใส่ประมาณกำมือนึงเลยครับผม บางคนถามว่าเยอะไหมเยอะครับ แต่ว่า ถ้าระบบระบายน้ำเราใช้ได้ครับไม่เป็นปัญหากับพืชนะครับผม ปุ๋ยมันค่อยๆละลายนะครับตามชื่อครับคือ slow release ละลายช้าๆนะครับผม อ่า ปึ๊บอันนี้เข้าไป นะฮะผมจะไม่ใส่ปุ๋ยละลายช้าไว้ที่ผิวดินนะครับผมใส่ประมาณกลางๆนะครับกลางๆกระถาง ถ้าวัสดุไหนโป่งกระจัดผมใส่ก้นด้วยนะครับผม รากเขาชอนชัยไป กินได้ทั่วนะฮะ ถ้าใส่ข้างบนมันต้องรอละลายกว่าจะพืชจะดูดได้มันเสียเวลานานครับบางวันผมก็รดน้ำบางวันผมก็ไม่รดน้ำแล้วแต่อารมณ์นะครับ ดังนั้นเอาให้อยู่ใกล้ๆรากหน่อยครับ นี่ บางท่านถ้ามีพวกมูลสัตว์ปุ๋ยคอกอะไรก็มิกเพิ่มไปได้นะครับผม แต่ส่วนตัวผมจะใส่ตามตอนหลังนะครับ พวกปุ๋ยขี้วัวอะไรเงี้ยผมจะใส่ที่ผิวดินนะครับ เวลารดน้ำเดี๋ยวมันก็ละลายลงไปเองครับ ถ้าขี้วัวมันละลายง่ายอยู่ครับ แล้วก็ เนื่องจากต้นมันใหญ่ผมก็ จะกดๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นล้มครับ ไม่งั้นล้มแน่ ประมาณนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับ ปลูกแม่ช้างกลับไปคืนนะครับ ก็กดนิดนึงนะครับ เพราะว่า เขามีน้ำหนักครับ ไม่งั้นวางแล้วเขาโค่นแน่เวลารดน้ำนะครับ เดี๋ยวก็วางพักแป๊บนึงแล้วผมจะรดน้ำนะครับ เดี๋ยวผม จะปลูกต้นเล็กต่อเลยนะครับผมแป๊บหนึ่งครับผมมาครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ ผมจะมาปลูกช้างต้นเล็กที่แยกจากหน่อแม่นะครับ แยกหน่อออกมาจากแม่ใหญ่นะครับเนาะ ช้างต้นเล็กของผมก็อันนี้เป็นดินเก่าที่ผม เอ่อเคยผสมในคลิปเก่าที่ผมเคยคลิปแยกแม่ช้างอีกแม่หนึ่งนะครับ ท่านใดอยากทราบก็เข้าไปดูตรงนั้นได้นะครับ ผมจะมีรายละเอียดวางเทียบเลยนะครับ ว่าวัสดุ หกเจ็ด อย่างที่ผมใช้มีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะเอา ภาชนะที่เป็น กระถางนะครับ ก็ ถ้าท่านใดเลี้ยงช้างก็ถ้าเป็นกระถางทรงบานๆเนี่ยฮะก็จะดีครับช้างเขาชอบออกข้างๆนะครับ แนวลึกมันก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าต้นเล็กอ่ะเพื่อความสวยงามผมเอา ออกข้างนะครับผมสไตล์นี้นะฮะแล้วก็หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ครับรองก้นเพื่อช่วยในการระบายนะครับผม ใส่ไปสักหน่อยนะครับผม ช่วยในการระบายนะครับ แล้วก็ผมก็วัสดุผมเนี่ยใส่ไปเลย ผมมันก็จะมีทั้งพวกมะพร้าวสับมีทั้งเพอร์ไลท์มี เวอร์มิคูไลท์มี peat moss มี ดินสูตรอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าผมได้ครับ มีมีสูตรบอกนะครับผม อ่ามีสูตรบอกอยู่นะครับ ก็อันนี้ใส่ไปปุ๊บแล้วก็ ผมจะเติมมูลไส้เดือนไปด้วยนะครับผม ตรงนี้ เติมมูลไส้เดือนไปหน่อยนึง โอ้ย ปลูกทีนี้ต้นทุนก็หลายบาทนะครับ วัสดุนี้เตรียมกันมาแบบ หลายบาทเลยครับผม นี่ผมเอาออกจากถุงนะครับ แล้วก็ ปูนแห้งพอดีเลยครับ ปูนแดงแห้งแล้วนะครับผมรากก็จะแห้งนะครับ เตรียมปลูก นี่แหละครับ ของ พี่อุไรนะครับ รากยาวเป็นแขนเลยนะครับ ดูเลยเนี่ยรากยาวเป็นแขนเลยครับผม เนี่ยขดไปก่อนนะครับพี่เดี๋ยว เอ่อรากเดินดีเปลี่ยนกระถางให้ใหม่อีกนะครับผมเพราะพี่เขาบอกฝากเลี้ยงยาวเลยครับผม ไม้ตอนนี้มีสี่ใบนะครับของพี่อุไรสวยๆด่างจัดทุกใบ นะครับสงสัยต้องเลี้ยงให้แกยันยันขายให้แกด้วยนะครับผมเนี่ย ดูอารมณ์แล้วครับเนี่ย เออ เลี้ยงสักพักคงจะมีหน่อแล้วครับผม ให้ไม้ตั้งไม้ก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ ในการเซตตัวครับไม้หน่อแยกใหม่ใช้เวลาเป็นเดือนเลยครับเซตตัวนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้สักสองเดือนผมว่าก็น่าจะมีลูกแล้วนะครับผมหลังจากหนึ่งเดือนไปก็บวกอีกสองเดือนก็คือสามเดือนนะครับ หลังนี้สามเดือนก็พอดีครับ ฝนมาราคาช้างแพงนะครับผม พอดีเลยครับ <laughs> ฝนแรก ฝนแรกนะครับผม ฝนแรกๆนะฝนใหม่ๆนะครับผมยังไม่ได้กลางฝนนะครับ ต้นฝนนี่ผมเชื่อครับ ราคาช้างเหลืองแพงแน่ ตอนนี้ราคาเริ่มมาแล้วนะครับผมก็หลายๆท่านก็ ทำจำนวนกันหลายๆท่านก็จับไม้ขายกันสนุกสนานกันเลยครับช่วงนี้ ปลูกไว้ทรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้า ตู้อบผมก็เต็มอ่ะเดี๋ยวหาที่อบให้แล้วกันนะครับผมก็น่าจะพอมีเหลืออยู่บ้างครับเดี๋ยวเข้าตู้อบ ไม่ใช่ตู้อบแล้วกันโรงเรือนบังลมแล้วกันตัวนั้นนะครับผม ตู้อบอันนั้นเต็มครับผมไม้ไม้ใหม่ลองพอช้างไม้พอดึงออกมาตอนอากาศร้อนจัดรับนะครับผมดังนั้นก็ ต้องหาที่อยู่ให้เขาให้ได้นะครับ สำหรับช้างที่ชำใหม่นะครับ เพราะว่าไอ้ไม้ที่ชำไว้ก่อนนั้นก็ยังไม่พร้อมที่ออกมาข้างนอกเดี๋ยววันนี้ก็จะจัดสถานที่ให้เขา เริ่มเล่นแสงเล่นแดดกันนะครับ ก็ไม้ที่ชำไปแล้ว เล่นแสงอ่อนๆอีกแม่หนึ่งเนี่ยโหรากนี้มันสะบึมหึมเลยครับผม อันนี้ก็ ใบเล็กๆหน่อยๆ ผมก็ไม่ซีเรียสครับ ฉีกไปเลยครับ ฉีกออกไปเลย ลดการคายน้ำครับผม อยู่ไปก็เท่านั้นแหละครับ เติมเข้าไปครับผม สำหรับช้างเล็กผมยังไม่ใส่ปุ๋ยละลายช้านะครับ ก็ เดี๋ยวให้เขากินจากไอ้พวกธาตุอาหารจากขี้ไส้เดือนจากพีทมอสจากพืชเอ่อ โนมิคูไลท์อะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวพอ เอ่อเขาเซตตัวได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็ค่อยเติมพวกปุ๋ยให้ตอนหลังนะครับ บางทีกลัวครับ โอ้โห นี่ เจอตัวร้ายนะครับ เวลาปลูกระวังนะฮะ หมักวัสดุปลูกไว้ มีด้วงครับผม มันมาอย่างไหนไม่รู้ครับ ขนาดผมใส่ถุงปิดปาก แต่ว่าหรือว่ามันจะกระดึบกระดึบเข้าไปได้อะ หรือมันติดมาจากพวกมะพร้าวสับ ก่อนที่จะมาหมัก อันนี้วัสดุผมทำเตรียมไว้เป็นเดือนแล้วนะครับ ทำแล้วเหลือเก็บไว้หมักทิ้งไว้เลยครับผม มันได้ขี้เหร่นะครับ ต้องดูลายชัดๆครับ ไอใบที่เป็นฮาร์ปนี่น่ากลัวละลายครับ ส่วนมากมันจะละลายครับ เออเป็นใบ รองใหม่นะครับผม เออรองจากใบใหม่ เสร็จแล้วก็อย่าลืมรดน้ำกันนะครับผม ชำเสร็จใหม่ๆก็ต้องรดน้ำเขาด้วยนะครับผม รดให้ชุ่มให้ ให้ซึมไปเลยนะครับผม เพราะว่า ป้องกันการที่วัสดุปลูกจะไปดึงน้ำออกจากเซลล์พืชนะครับ ไปแย่ง ความชุ่มชื้นออกจากรากนะครับผม ต้องรดน้ำ ให้ทั่วถึงนะครับผม ให้น้ำไหลออกก้นกระถางไปเลยครับผม เราจะได้รู้ว่าเออวัสดุปลูกเรา มันโล่งนะครับเนี่ย ให้น้ำมันซึมออกก้นกระถางไปเลยครับ ไหลออกไปเลยครับผม นี่ครับก็ นี่ครับเป็น แม่ช้างผมจากแม่ใบหลายๆใบผมก็ตัดนะครับ เหลืออยู่ สี่ห้าใบนะครับผม เหลืออยู่สี่ห้าใบนะครับผม นี่ดูทรง สูงเก้งก้างไปเลยครับเนี่ยผมตัดออกไปเลยฮะ ตอนนี้มัน มันน่าจะมีสัก เกือบร้อยยี่สิบเซนนะครับ แม่เนี้ยสูงประมาณเกือบร้อยยี่สิบเซนประมาณร้อยยี่สิบเซนร้อยยี่สิบเซนประมาณเนี้ย แล้วก็ตัวนี้ก็ ต้นใหญ่นี่ก็ของพี่อุไรน่าจะมีหกสิบเซนนะครับผมอ่าตัวนี้ประมาณหกสิบเซนห้า สี่สิบห้าสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเซนนะครับหกสิบเซนนะครับ ก็ เนี่ยสลับสับเปลี่ยนกันไปครับผม นี่ สวยๆนะครับผมก็ ไม่ใช่ว่าเขาเขียวนะครับเขาด่างเยอะนะฮะเนี่ยเนี่ยดูสังเกตเขาด่างเยอะนะครับ แต่ว่าใบเขาอ่อนฮะถ้าใบอ่อนสีจะมองไม่ชัดไม่อยากจับใบอ่อนเขาครับเดี๋ยว ละลายครับบางทีมือเราถูกไอ้ตรงความเค็มอะไรมาฮะเนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวโซนนี้แดดก็ไม่ไม่ละลายไปครับผม <laughs> ชอบลายอย่างเงี้ยครับอยากให้ลายอย่างเงี้ยเต็มใบครับ นี่ใบใหม่เขาก็ ลายกระจายกระจายก็ยังมีโซนที่เป็นแบบเป็นเหลืองเยอะเกินนะครับผมอ่า นะครับใบเก่าเนี่ยก็ยังมีแบบติดน้อยบ้างอะไรอย่างนี้ก็ถ้าตอนเล็กๆผมชอบนะครับเพราะว่าเขาจะได้ทนหน่อยครับ สร้างฟอร์มเดี๋ยวก็เพราะแม่มันด่างเยอะครับยังไงเดี๋ยวมันก็ขับด่างออกมาเยอะอยู่ดีครับผมเนี่ย เนี่ยสีสีประมาณเนี้ยกำลังสวยฮะ เนี่ยสีประมาณนี้กำลังสวย ก็รอเขาเวียนลายนะเพราะว่าดูอย่างแม่เขาเนี่ยครับ เพราะตรงนี้เป็นเหลืองเยอะพอเหลืองเยอะก็ไหม้ครับเนี่ย ไหม้เลย แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยกระจายกระจายเนี่ยจะทนนะครับผมค่อนข้างทนแสงนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ใบใหม่เขาก็สวยครับแต่โซนนี้ก็ อ่าไอ้ตรงเนี้ยอาจจะไม่ไหม้แต่ตรงเนี้ย อาจจะมีสิทธิ์ทะลุได้นิดหน่อยครับผม อย่างเงี้ยครับเขาเหลืองไปเลย พอเหลืองไปเลยก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับผมเนี่ย อันเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมี มีเหมือนสีซ้อนกันเนี่ยครับมันจะไม่มันจะไม่ไหม้ทะลุครับมันจะอยู่ได้นะครับผมเนี่ย เนี่ยก็โดนแดดเลียไปนะครับแต่ก็อยู่ได้นะฮะอ่า แล้วของผมเลี้ยงเลี้ยงแดดร้อยไม่ได้ครับเลี้ยงแดดร้อยนี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับไหม้ตลอดแล้วก็เป็นเทพพนมเลยครับพนมมือกรอบติดกันเลยครับใบครับ อัดน้ำให้ตายไงก็ไม่ไหวครับเพราะว่าถ้าแดดร้อยผมคืออารมณ์เหมือนมีต้นไม้ต้นเดียวอยู่กลางสนาม นะครับแดดร้อยผมลมก็พัดแรงๆบ้านผมลมพัดแรงๆแดดร้อนๆอุณหภูมิสักสี่สิบองศาครับขนาดกล้วยแดงอินโดผมยังตายเลยครับผม นะครับผม อ่า นี่ นะครับก็วันนี้ครับน้องผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องก็พาทุกท่านมาดูนะครับก็ เอ่อหูช้างด่างเหลืองนะครับช่วงนี้ก็เริ่มมีกระแสเริ่มมีราคาก็ ท่านใดมีก็รีบแยกรีบย้ายนะครับแล้วก็จะได้ทันนะครับช่วงราคาที่น้องขึ้นยานตอนนี้ยานเทียบท่ามาแล้วนะครับผม ยานยานหลักเทียบท่ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก็ใครมีก็รีบๆทำจำนวนไว้เนี่ยครับก็ ไข่ผมเดี๋ยวผมไปฟักต่อนะครับผมก็ ชุดก่อนก็ฟักยังแช่น้ำไว้ยี่สิบกว่าใบอันนี้ก็อีกประมาณยี่สิบใบไอ้ที่แทงแล้วสงสัยต้องฝังเลยมั้งครับเนี่ย ไม่งั้นยุบแน่ครับผมแต่ที่ไหนยังไม่แทงผมก็จะไป แช่น้ำไว้นะครับผมก็แช่น้ำสัก ไม่เกินสองสัปดาห์ครับก็ก็เดี๋ยวก็ฝักก็ฝังดินแล้วครับผม ว่าช้างถ้าลองเราไป ผมเคยเพาะในสแฟงน้ำมอสแล้วมันโตช้าครับสองเดือนบางทีก็ยังไม่ไปไหนเลยนะครับผม บางลูกก็เดือนหนึ่งนะครับออกมาก็ไม่สมบูรณ์ครับสู้ แช่น้ำเสร็จแล้วก็ฝังวัสดุปลูกเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเขาออกมาแข็งแรงครับก็สวยงามนะครับวันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องก็ขอตัวลาไปก่อนขอ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเป็นกำลังใจเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ